สวัสดีค่ะ นักศึกษาทุกท่าน วันนี้เรามาพบกันในเรื่องของการวางแผนชีวิตและการสร้างครอบครัวค่ะ การวางแผนชีวิตและการสร้างครอบครัวนั้นก็เปรียบเสมือน เอ่อพิมพ์เขียวของบ้านนะคะ ถ้าเกิดว่าเรามีพิมพ์เขียวของบ้านแล้วสถาปนิกช่างที่จะมาก่อสร้างบ้าน ก็จะเป็นผู้ที่สามารถดำเนินการสร้างบ้านให้เราได้ทันที ฉะนั้นเราก็เช่นกันนะคะ นักศึกษาจะต้องมีการวางแผนชีวิตร่วมกันว่าเรานั้นจะมีคู่สมรส จะมีจะเป็นสามีหรือเป็นภรรยากันเนี่ยเมื่อไหร่อย่างไร เราจะมีการ คู่สมรสทั้งสองนั้นจะมีบุตรเมื่อไหร่ มีเพศอะไรบ้าง เราจะต้องตกลงร่วมกันนะคะ ก่อนที่เราจะมีการวางแผนชีวิตนั้น เราจะต้องเรียนรู้ร่วมกันว่าเรานั้นจะสมรสกันเมื่อไหร่ คือการแต่งงานนั้นเมื่อไหร่ อายุสักเท่าไหร่ดี แล้วเราจึงจะค่อยวางแผนชีวิต เมื่อแต่งงานแล้วเราจะต้องคิดต่อไปด้วยว่าจำนวนบุตรที่จะคลอดออกมานั้นจะสักกี่คนดี และเราจะมีบุตรเป็นเพศหญิงหรือเพศชายดีนะคะ เราก็จะต้องมีการกำหนดร่วมกัน คู่สมรสที่ดีนั้นจะต้องมีการวางรากฐานชีวิต ก็เปรียบเสมือนพิมพ์เขียวที่ว่าไปแล้วนะคะ การที่เราและคู่สมรสนั้นจะต้องรู้จักการวางแผนชีวิตร่วมกัน โดยที่เราจะต้องรู้จักหน้าที่ของซึ่งกันและกัน เช่น สามีจะต้องมีหน้าที่เป็นผู้ที่คอยหาเลี้ยงดูหารายได้ มาจุนเจือครอบครัว เป็นผู้ที่ต้องทำงานนอกบ้านนะคะ เพื่อที่จะให้เศรษฐกิจของครอบครัวนั้นมั่นคง ผู้ที่เป็นภรรยาถ้าเกิดว่าปัจจุบันนี้ต่างคนก็อาจจะมีงานที่ต้องทำนอกบ้านเช่นกัน ก็จะต้องช่วยกันหารายได้มาจุนเจือครอบครัวเช่นกันนะคะ โดยที่ภรรยานั้นจะต้องคอยมีหน้าที่ภายในบ้านจัดการภายในบ้านด้วย ดูแลทรัพย์สินของบ้าน และก็เป็นผู้ที่จะต้องไม่ประพฤตินอกใจสามี สามีก็เช่นกันนะคะ ก็จะต้องไม่ประพฤตินอกใจภรรยาเช่นกัน และชีวิตคู่เราก็จะอยู่กันอย่างร่มรื่นมีความสุขนะคะ ถ้าเกิดกรณีที่ทั้งสองฝ่าย ทั้งสามีและภรรยา เราจะทำอย่างไรกันดีว่าเราจะมีหน้าที่อะไรบ้างภายในบ้าน เรื่องของภายในบ้านนะคะเป็นเรื่องที่สำคัญ อย่าคิดว่างานบ้านนั้นเป็นงานที่ใครๆก็ทำได้ เราจะจะตั้งแม่บ้านภายนอกมา ซึ่งมาคอยดูแลภายในบ้านของเรานั้น ถ้าเกิดกรณีที่เล็กๆน้อยๆเราก็ไม่สมควรที่จะให้เศรษฐกิจของเรานั้นต้องฟุ่มเฟือยไปกับการต้องจ้างแม่บ้านพ่อบ้านมาช่วยดูแลในบ้านนะคะ ฉะนั้นเราควรจะช่วยเหลือซึ่งกันและกันในฐานะสามีและภรรยา โดยที่จะต้องจัดการภายในบ้าน ดูแลทรัพย์สินร่วมกันช่วยกันซักผ้า ช่วยกันทำอาหาร และแล้วเราก็จะต้องมีเวลาที่จะต้องแบ่งเบาภาระของครอบครัว มีเวลาจัดสรรปันส่วนว่าวันไหนบ้างที่เราจะต้องหยุดและเราก็ไปร่วมพักผ่อนด้วยกัน หาเวลาเหล่านี้ไปกับครอบครัวนะคะ และครอบครัวก็จะอยู่อย่างปกติสงบสุขนะคะ หลายๆท่านอาจจะคิดว่าเรื่องของการวางแผนชีวิตและการสร้างครอบครัวนั้น เป็นประเด็นที่ไม่น่าจะมาพูดคุย ใครๆก็สามารถจะดูแลชีวิตครอบครัวของตนเองนั้นได้ หลายคู่นะคะที่สมรสแล้ว แต่ไม่มีบทบาทหน้าที่ ไม่พูดคุย ไม่เข้าใจกัน ไม่เรียนรู้ซึ่งกันและกัน ก็ทำให้ชีวิตคู่นั้นล้มเหลว และไม่ประสบผลสำเร็จในการครองรักครองเรือนนะคะ วันนี้นักศึกษาก็จะได้รับความรู้ในเรื่องของการวางแผนชีวิตครอบครัว และการสร้างครอบครัวไปแล้วนะคะ เอ่อคิดว่าในประเด็นอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของการที่เราจะมาเลือกคู่สมรสนั้น จะเลือกคู่สมรสอย่างไรดีนะคะ ก็จะนำประเด็นนี้ไปให้นักศึกษาได้รับทราบรายละเอียดนะคะ ก่อนที่เราจะมี การแต่งงานในชีวิตคู่สมรสนั้น เราต้องรู้จักวางแผนครอบครัวก่อนนะคะ ที่กล่าวไปแล้วในเรื่องการมีบุตรเท่าไหร่ มีเพศหญิงเพศชายหรืออย่างไรดีนะคะ และเราจะต้องมีการอบรมเลี้ยงดูบุตรของเราด้วยนะคะ ว่าจะวางอนาคตของเขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก่อนที่เราจะอบรมเลี้ยงดูบุตรนั้น เราจะต้องคิดก่อนนะคะว่าบุตรที่เราคลอดมานั้น เราคลอดมาด้วยความรัก ความเข้าใจในชีวิตคู่สมรสนะคะ เพราะฉะนั้นบุตรมีความหมายกับเรามาก เราจะต้องวางรากฐานการศึกษาให้กับบุตรของเราว่าจะให้เขาเรียนรู้ไปถึงขั้นไหนได้ มีภาวะสถานะของเราอย่างไรบ้าง สุขภาพอนามัยของบุตรนั้นจะต้องเป็น สิ่งที่จำเป็นและต้องดูแลนะคะ ให้การศึกษาด้วย ดูแลสุขภาพอนามัยเข้าไปด้วยนะคะ ให้ความรักความอบอุ่นเพื่อที่เขาจะไม่เกิดปัญหาต่างๆในชีวิตได้นะคะตะกี้เราจะได้เกริ่นถึงเรื่องของการเลือกคู่ครองไปแล้วนะคะ การเลือกคู่ครองนั้นที่กล่าวแล้วว่า เอ่อเราตัดสินใจอย่างไรบ้างในการเลือกคู่ครอง โดยปกติแล้ว การที่เรามีชีวิตคู่ร่วมกันเนี่ย อันดับแรกที่เราจะเกิด ความรู้สึกที่ดีต่อชีวิตครอบครัวนั่นก็คือว่าเรานั้นต้องการความรักความอบอุ่นเราจึงได้เกิดมีชีวิต คู่ขึ้นมานะคะ และประเด็นต่อไปเนี่ยที่มีชีวิตคู่ก็เพราะว่าต้องการที่จะดำรงเผ่าพันธุ์ของเราก็คือต้องการที่มีทายาทสืบทอดตระกูล ไปนะคะถ้าเกิดว่าเรามีหลักทรัพย์มั่นคงเศรษฐกิจดีมากมีทรัพย์สมบัติมากมายเหลือเกินแต่เรามีชีวิตคู่ที่ล้มเหลวและไม่สามารถที่จะ มี บุตรให้กับชีวิตคู่ของเราได้ ทรัพย์สมบัติเหล่านั้นก็ไม่ทราบจะไปฝากไว้ที่ไหนก็เลยจะต้องดำรงทายาทของเราต่อไปนะคะก็คือการมีลูกนั่นเองนะคะและโดยที่เราต้องคิดด้วยว่าจะมีลูกเป็นเพศหญิงเพศชายอายุสักเท่าไหร่เมื่อเรามีอายุได้เท่าไหร่แล้วจึงจะต้องการมีบุตรเพศหญิงเพศชายเหล่านั้นนะคะ แล้วก็การที่เราเลือกคู่สมรสขึ้นมาเนี่ยก็เพราะเราต้องการสร้างฐานะทางครอบครัวนะคะว่าฐานะทางครอบครัวนั้นของเราตะกี้ได้เกริ่นไปแล้วว่าเรามีทรัพย์สมบัติแต่ไม่ทราบว่าจะให้ใครได้ครองทรัพย์สมบัตินั้นดีก็ต้องมีทายาทที่เกิดขึ้นนะคะ ในสมัยก่อนเนี่ยนักศึกษาคงจะทราบกันดีนะคะว่า การที่เราจะมีชีวิตคู่นั้นเมื่อก่อนเราเรียกว่าการคลุมถุงชน นั่นก็คือพ่อแม่จะเป็นผู้ที่ เลือกคู่ให้กับเรา พ่อแม่จะเป็นผู้ที่ชักจูงให้เราไปเจอกันโดยที่เรานั้นยังไม่รู้จักกับผู้หญิงผู้ชายเหล่านั้นได้เลยแต่ปัจจุบันนี้การศึกษาเศรษฐกิจ ทำให้เรานั้นพัฒนาขึ้นมาโดยที่เรานั้นสามารถที่จะมีคู่ครองโดยการเลือกโดยความพอใจของเราเองได้นะคะจึง ได้เกิดครอบครัวที่มั่นคง ไม่มีปัญหาด้านเศรษฐกิจเพราะเราเป็นฝ่ายที่เลือกเลือกแล้วไม่คงจะไม่มีนักศึกษาท่านใดนะคะที่จะเลือกคนที่ไม่ดี ยกเว้นสภาวะจำยอมแต่ปัจจุบันนี้ทุกคนต่างก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกคู่ครองของเราเองก็เราทำก็ทำได้ดีใช่ไหมคะ หลักในการเลือกคู่ครองก็เพราะความรักเราจึงได้เกิดคู่ครองขึ้นมา อายุถามว่าผู้หญิงผู้ชายนั้นควรจะมีอายุสักเท่าไหร่ผู้ชายที่เหมาะสมที่ควรจะมีครอบครัวก็อยู่ในช่วงของอายุ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปีนะคะส่วนผู้หญิงนั้นก็ควรจะอยู่ในช่วงอายุ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปี เป็นอายุที่เหมาะสมแต่ถ้าเกิดว่าปัจจุบันนี้การศึกษาสูงขึ้นทำให้ชีวิตครอบครัวนั้นกว่าจะแต่งงานเนี่ยผู้หญิงก็ส่วนใหญ่แล้วปัจจุบันก็ร่วมจะสามสิบปีไม่เป็นอุปสรรคปัญหาค่ะเป็นสิ่งที่ดีแต่ถ้าหากว่าเราได้เลือกได้คัดสรรหรืออายุที่จะเหมาะกับการมีบุตรนั้นก็อยู่ในช่วงของผู้ชาย ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ผู้หญิงก็อยู่ในช่วง ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปีนะคะ ในเรื่องของสุขภาพทางกายเราก็ควรจะดูแลนะคะว่าคู่สมรสของเรานั้นมีสุขภาพทางกายอย่างไรบ้าง โรคบางโรคเกิดขึ้นได้ไม่แสดงอาการ เป็นโรคที่เกิดจากพันธุกรรมเช่นโรคเบาหวานโรคหัวใจ หรือบางคนนั้นเป็นโรคอื่นที่เกี่ยวกับโรคทางเพศสัมพันธ์ซึ่งเรานั้นก็ไม่สามารถที่จะทราบได้เลย การตรวจเลือด การไปพบหมอนะคะหรือไปปรึกษาแพทย์เป็นสิ่งที่ดีสำหรับพวกเรานะคะฉะนั้นก่อนที่จะตัดสินใจมีคู่สมรสก็ชวนกันไปนะคะไปปรึกษาแพทย์สักนิดนึงไปตรวจเลือดดูว่าเป็นอย่างไรบ้างเรารู้ตัวเองเราจะได้รักษาก่อนนะคะก่อนที่เราจะมีคู่ครองคู่สมรสนะคะเพื่อความมั่นคงของชีวิตค่ะ สำหรับอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่จะเป็นปัญหาสำหรับชีวิตของคนเรานั่นก็คือเรื่องของการวุฒิภาวะทางอารมณ์ซึ่ง บุคคลแต่ละคนนั้น จะมีวุฒิภาวะทางอารมณ์แตกต่างกันไป นักศึกษา